นี่สีแบบหินนะหินศิลานะครับมันจะออกสีดำๆครับเข้มๆหน่อยหนึ่งถ้าเป็นน้ำตาลก็น้ำตาลเข้มไปแล้วครับ
ไปแล
ร่อ้นไปแล้วเอียงนิดหนึ่งเอียงนิดหนึ่ง
ว เหมื อนอีกาเลย
ฝ่ายวิ่งต้องวิ่งหน่อยครับวิ่งหน่อยถ้าวิ่งเร็วเกินไป
สีดำเหมือนอีกาเลย
โอ้โหเขาไม่เรียกอีกาดอกเขาเรียกว่าดำแบบหินศิลา
เออ อ๋อเห็น้
โอ
ด้านหน้าเขาเป็นลวดลาย
ลวดลายลวดลาย
ด้านหลังสีพื้นเป็นสีดำ
ครับ โอ้นี่ขนาดเอาไม้ไผ่มาทำนะมันยังอ่อนนี่ไม้ไผ่จะหักหรือเปล่าปีกมันนะปีกมันสองข้างนะ
โอ้ ไม่หัก
แต่เขาคำนวณดีนะเขาเลือกไม้ไผ่ที่ว่ามันจะอ่อนไปขนาดไหนมันก็ยังต้านทานลมได้ไม่หักนี่
ใช่ ใช่
เลยความสามารถของทีมงานว่าวครับ กว่าจะทำได้มาขนาดนี้เราใช้เวลากันไม่รู้กี่ปีแล้วครับจนเดี๋ยวนี้ชำนาญมากเอาหมายเลข5 6 7 8เตรียมเข้าลู่นะครับ หมายเลข5นี่มาจากบ้านหินลาดหมายเลข6มาจากทีมงานหมู่15หมายเลข7เทศบาลตำบลโคกเหล็กหมายเลข8ทีมงานสิงแง่ ถนัดกิจเรืองรำครับ ทีมงานสิงแง่นี่มีหลายทีมครับ ทีมลำบากยากจนก็มีครับ
เพิ่มเติมครับ5 7 8 9ครับ
5 7 8 9ครับ5ก็บ้านหินลาด7ก็เทศบาลตำบลโคกเหล็ก8ก็สิงแง่ถนัดกิจ9อบต.ตาเสา
ครับเชิญ หมายเลข5 7 8 9ครับ
พอขมำปั๊บเสียหน้าเลยครับทั้งทีมเลย ดูไม่จืดเลยครับเพราะนั้นเรื่องความพร้อมครับต้องพิถีพิถันทุกจุดครับ ดูเหมือนภาพที่เราเห็นนี่จะเป็นนางเงือกนะครับอยู่ที่ตัวว่าว ด้านที่
เทศบาลตำบลโคกเหล็ก
เทศบาลตำบลโคกเหล็กกำลังเตรียมจะร่อนนะครับ ไปแล้วครับเทศบาลตำบลโคกเหล็กครับโอ้โห นั่นไม้ไผ่ทั้งลำเลยนะครับทำปีกนะครับ
โอ้หางยาวมาก
ช่างเลือกไม้ไผ่นะครับนี่ถ้าเป็นไม้ไผ่บางพันเนี่ยงอหักไปนานแล้วดังแกะเลยนะอันนี้ไม่หักครับ
สวยงาม
มันต้องพิถีพิถันว่าจะเอาไม้ไผ่พันไหนขนาดไหนยังไง
อ่อนช้อยมาก
อ่อนมากเลย สวยนะครับนี่สวยงามมากครับนี่ลอยเด่นอยู่เฉยๆเพื่อให้ท่านมองให้เต็มตากล้องก็ถ่ายไม่ต้องแพนไปซ้ายขวาครับจออยู่ที่เดียวโอ้โหสุดยอดเลยครับ แล้วก็มีไอ้ตัวบนนู้นยังไปเห็นไอ้ตัวบนอีกยังมีอีกนะครับนั่นโอ้โหงามมากครับงามมาก
ลำดับต่อไปครับเลข9ครับ
เมื่อวานก็อุดหนุนข้าวหลามยายเรา แม่เรา
ไม่เรา ตลาดนายขอบคุณอย่างสูงครับ
ที่ตลาดใน
หมายเลข13ครับ
13กำลังจะขึ้นโคกหัวช้างมะขามคู่ ที่กำลังตั้งลำอยู่
นี่แหละครับวันนี้ขึ้นเดี๋ยวครับนี่โคกหัวช้างครับโคกหัวช้าง ในฐานะที่หัวเป็นช้างนะครับนางอีกแขนหักครับพี่น้องครับแขนหักโรงพยาบาลโรงพยาบาลรถหน่วยกู้ภัยมาด่วนเลยครับ สู่ท้องฟ้าณบัดนี้แล้วจ้า ขึ้นไปแล้วหางสีขาวอุ้ยหางสีขาว คราวหน้าต่อไปเนอ หาซื้อไอ้สะท้อนแสงนะครับ มันมีไอ้พลาสติกสะท้อนแสงทำเป็นหางได้
ก็ดูปีกเขาก็ยังสะท้อนเพราะนั้นหางไม่ต้องเด็ด
โอ้ หางไม่ต้องเด่น
เพราะว่ากรรมการไม่ได้ให้คะแนนหาง
โอ้เหรอ
ให้คะแนนตัวว่าว
นึกว่า
กับการติดลม
หางงาม
ต่อไปครับหมายเลข10
เล่านี่ไม่ใช่เล่านิทานนะ เล่านี่ภาษาเขมรสรากิทาสรา
สุรา เทพเจ้าแห่งเหล้า
เทพเจ้าแห่งสุราแห่งเหล้า จะเป็นเหล้าโทเหล้าเด็ดเหล้าสีซิบก็พี่น้องนึกเอาเองครับ
เตรียมพร้อม
ขณะนี้ตั้งลำแล้วรอให้ฝ่ายวิ่งไหนคนวิ่ง คนเดียวนี่ ทั้งนู่นเขาตั้งหลายคน โอ้นั่นหลายคน5 คนเอาวิ่งไปดึงไปอีกครับวิ่งไปอีกครับ ไปอีกโตตีดโตตีดโตตีด ไปอีก นี่ค่อยผ่อนเชือกมานิดๆช้าๆให้ติดลมให้ติดลมเห็นไหมอันนั้นก็ติดลมปีกอ่อนจน นี่โอ้สวยงามจนดิ งามจน มัดอยู่ตรงนั้นเลยเด้อ ลอย
14 15 16 17ครับเข้าครับ
อ้าว14 15 16 17อ้าวเข้าไปจำลู่เลยครับ
14ก็ช่างโก้ 15เยาวชนบ้านโคก 16ทีมงานสแยก
ครับ ทีมงานสิแง่โอ้หลายทีมแท้ๆทีมสิแง่นี่วันหลังต้องเรียกทีมสิแง่มาเจอกันสักหน่อย มีอะไรจะได้ประสานทำงานเป็นทีมครับ พี่น้องครับวันที่21 22 23 24 25สินค้าลดราคาเครื่องไม้เครื่องมือช่างวัสดุก่อสร้างที่เรืองแสงไทยเด้อวันที่21 22 23 24 25ลดมากลดจนมืดเลยนะครับท่านต้องไปดูนะครับทีมงานสิแยกก็จะไปอยู่ที่นั่นเหมือนกันนะครับปูนซีเมนต์นาละ
นาทีทอง
นาทีทอง8 บาท
ที่สนามช้างอารีนา ไปสนับสนุนร้านกาชาดบัตรราคา20 บาทยกฉลากกันในร้านได้เดี๋ยวนั่นเลย
จ้า
ถ้าใครจะซื้อสลากการกุศลกาชาดฉบับละ100 บาทสั่งจองได้1ฉบับมี20 ใบใบละ100 บาทราคา 2,000 บาทแต่ถ้าจองพิเศษล่วงหน้า
จ้า
ลดให้เหลือ 1,800 บาท
พิเศษเลยได้กำไรเด็ก
พิเศษ ได้กำไร
เราเหมามาหนึ่งเล่มเนาะเราได้กำไร
ค่ะ แล้วก็รอฟังหมุนวงล้อในวันที่31เป็นวันสุดท้ายของงานกาชาด
ครับ ของรางวัลก็มีรถยนต์มีมอเตอร์ไซค์โอ้เยอะแยะมากหอกหนึ่งเมื่อกี้
เพราะว่าเมื่อกี้เอวหัก
เอวมันหักแขนนะแขนหักนะ
ไม่ใช่ อันนี้ว่าวไทยวินเทจเมื่อกี้เอวหักไง นั่นแหละว่าวไทยวินเทจ ใช่หมายเลข12
ครับใช่เมื่อสักครู่เอวหักครับ
อ๋อ
ดามแล้ว
เอาละครับเอวหักดามเอวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ดามแล้วเตรียม
เตรียมขึ้นสู่ท้องฟ้า เอวดีแล้วครับ <laughs> ใช้เอวมากเกินไป
ลมมาเป็นใจ
นี่แหละใช้เอวมากเอวก็หักเตรียมพร้อม
เอาเตรียม
เอาแล้วนะ ทีมงานเราชุดขาวทั้งหมดเลยนะครับนั่นน่ะเสื้อขาวเป็นทีมเป็นชุดเลยเอาละครับขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วครับ
ทีมปฏิบัติธรรมไปแล้ว
นี่
เออ
เอวหักยังดามได้ครับ อวัยวะอื่นหักทำไมจะดามไม่ได้ <laughs> นี่ เห็นไหม วิ่งต่อไป อย่าหยุดครับ เอาเชือกไปมัดอยู่ที่สถานี
เอาช่วยกันช่วยกันดึงเชือก
บ้านตะโกเด้อสถานีรถไฟบ้านตะโกนะ มัดไว้ก็นู่นแหละ นี่ ปล่อยให้ติดลมเลยตอนนี้ติดลมแล้วครับพอติดลมปั๊บนิ่งเลยครับ มันสวยงามสง่าตรงนี้แหละครับดูว่ามันเหมือนกับเครื่องบินเหาะแต่ว่าอยู่เฉยๆไม่ต้องเคลื่อนตัวไปไหนมันลอยนิ่ง สง่างามมากนี่ถ้ามีบนฟ้า10 20ตัวโอ้ยมันบอกไม่ถูกนะครับ
สวยมาก
ต่อไปครับหมายเลข10ครับ
หมายเลข10ครับ